เฮ้ย กินอีกแล้วลูก
อืมเอาแม่
ลูกคนนี้
ด้วยร่างกายที่อ้วนท้วนของเขาขณะนี้เขามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นถึงเก้าสิบกิโลกรัมแล้ว
เออนี่แม่ ไอ้ปูนที่พ่อสั่งไปเขามาส่งยัง
พอมาส่งแล้ววางอยู่นั่นไม่เห็นเหรอ
ไม่ได้ดูแล้ว ท่อเพสลอน
พ่อก็เอามาแล้ว
แม่ขอข้าวหน่อยแม่
อ๋อเออดี
พอได้แล้วลูกเนี่ยกินไปตั้งเยอะแล้ว
อ่าแม่ยังไม่อิ่ม
โอ้แม่เอ้ยก็ลูกเขาทานได้ก็จะเป็นอะไรไปเล่า แล้วแม่ก็ทำกับข้าวอร่อยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ครับพ่ออืม
อ่ะอ้วนจะจะเป็นหมูอยู่แล้วลูก
แม่ขอหน่อย
ทุกครั้งเขาก็จะรับประทานในปริมาณมากๆและกับข้าวที่เขาโปรดปรานส่วนใหญ่ก็จะเป็นของทอดที่มีไขมันสูงทั้งนั้น
ก็เลยพ่อทั้งลูก
แล้วก็
โอ้ยบอกให้เลิกได้แล้วไอ้นิสัยแบบเนี้ย
เขาคิดว่าก็แค่การเรอไม่เห็นจะเป็นไรเลย การที่แม่ของเขาใส่ใจกับเรื่องเรอนี้น่าจะแปลกมากกว่าแต่หารู้ไม่ว่า เพียงแค่การเรอธรรมดานี้ กำลังจะนำไปสู่โรคร้ายซะแล้ว ในตอนกลางคืน เขาก็จะทานขนมขบเคี้ยวและดื่มเหล้าในขณะที่ดูทีวีไปด้วย และก็ชอบเผลอหลับไปกลางคันทุกครั้ง มานพปฏิบัติตัวเช่นนี้เป็นประจำทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นเล็กน้อย เขารู้สึกว่าหน้าอกร้อนเผายังบอกไม่ถูก
อ๋อ สงสัยเมื่อคืนจะดื่มเยอะไปหน่อยไหม
เขาเลยลองทานยาที่ซื้อมา และสักพักเขาก็รู้สึกดีขึ้น แต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็รู้สึกถึงอาการเจ็บหน้าอกของเขาบ่อยมากขึ้น
เรียบร้อยดีนะฮะ
แม่ลูก
สี่ปีผ่านไป ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตมานพนั่นก็คือ
พ่อจำไม่ได้เหรอ
การนัดดูตัวเจ้าสาวนั่นเอง
ใช่สิเดี๋ยวโต
ทำไมมันรู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ที่หน้าอกของเรา
เวลาที่เขากลืนอาหารลงไปนั้นเหตุใดมันถึงไปติดแน่นอยู่ที่หน้าอก
อิ่มแล้วครับ
อ้าวทำไมกินนิดเดียวเนี่ยลูกฮะ
ก็ดีแล้วล่ะจะได้ลดความอ้วนซะเลยเดือนหน้าก็จะไปเจอสาวแล้วไม่ใช่เหรอลูก
แม่ก็พูดอะไรก็ไม่รู้มันไม่เกี่ยวกันหรอกนะแม่
อืม
หนึ่งเดือนผ่านไป หลังจากที่เขามีอาการแน่นหน้าอกเวลาที่รับประทานอาหารเข้าไป และวันนี้ ก็เป็นวันของการนัดเจอสาวครั้งที่ สี่สิบสอง ที่เขารอคอยมานาน บรรยากาศในการเจอนั้นช่างเป็นบรรยากาศที่ดีและแสนจะราบรื่นเลยทีเดียว
สั่งมาเต็มโต๊ะเลยอะค่ะ ไม่ทราบว่าจะถูกปากคุณมานพหรือเปล่านะคะ แต่ว่าร้านนี้ขึ้นชื่อทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้รสจัดหน่อยนะคะ
ครับ
คือพอดีเป็นคนชอบทำอาหารนะคะ ก็เลยชอบคนที่ทานเยอะๆ
อ๋อนะครับงั้นเราทานกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ วันนี้ทานเยอะๆเลยนะคะ
แต่ทันใดนั้น
คุณมานพเป็นอะไรอะคะ คุณมานพ คุณมานพ คุณมานพคุณมานพเป็นอะไรอะคะ ช่วยด้วย
อาหารที่รับประทานเข้าไปไปติดแน่นอยู่ที่หน้าอกทำให้เขาหายใจไม่ออก มานพถูกนำส่งโรงพยาบาลทันที และทางโรงพยาบาลก็ได้ทำการเอาอาหารที่ติดแน่นอยู่ที่หน้าอกออกมาได้ทันแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้ทันทีเนื่องจากเขาได้ประสบกับโรคร้ายที่น่ากลัวเข้าซะแล้ว สามเดือนผ่านไปมานพก็เสียชีวิตลง เขาได้จากโรคนี้ไปด้วยโรคร้ายอะไรกันแน่ โรคมะเร็งทางเดินอาหาร โรคมะเร็งทางเดินอาหารโรคนี้ถือเป็นมะเร็งทางเดินอาหารชนิดหนึ่งเกิดจากที่มีเนื้อมะเร็งเติบโตขึ้นที่บริเวณทางเดินอาหารใกล้ๆกับช่องท้อง และทำไมมานพถึงเป็นโรคมะเร็งทางเดินอาหารได้ เหตุผลที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการบริโภคอาหารและเครื่องดื่มที่มีมากเกินควรและมีรูปร่างอ้วนเกินไป คนที่รับประทานอาหารในปริมาณที่มากและเร็วอย่างมานพจะมีอาการเรอที่มีความเสี่ยงอันตรายต่อโรคได้ง่าย เมื่อรับประทานอาหารเร็วก็จะมีอากาศเข้าไปพร้อมๆกับอาหารที่รับประทาน และเมื่อร่างกายต้องการจะขับอากาศออกมานั้น มานพก็จะเรอ นอกจากนี้เมื่อรับประทานอาหารในปริมาณที่มากเกินควรก็ทำให้น้ำย่อยต้องหลั่งออกมาในปริมาณที่มากเพิ่มขึ้นด้วย ในขณะที่มานพเรออยู่นั้นน้ำย่อยก็หลั่งย้อนขึ้นมาที่ทางเดินอาหารเช่นเดียวกัน และอีกประการที่สำคัญก็คือรูปร่างที่อ้วนท้วมของเขาไขมันที่สะสมอยู่บริเวณรอบๆช่องท้องของเขาเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยดันเอาน้ำย่อยในช่องท้องไหลย้อนกลับขึ้นไปยังทางเดินอาหาร โดยเฉพาะเวลาที่ต้องนั่งยองๆ หรือเวลาที่ต้องรัดเข็มขัดแน่นๆก็ล้วนแต่เป็นตัวช่วยผลักเอาไขมันดันน้ำย่อยขึ้นไปยังทางเดินอาหารทั้งนั้น และสาเหตุที่ทำให้อาการของเขาแย่ไปกว่านั้นก็คือการเผลอหลับไปทันทีหลังจากที่บริโภคอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งจะทำให้น้ำย่อยนั้นหลั่งย้อนกลับขึ้นมาที่ทางเดินอาหารในขณะที่เขานอนอยู่ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาต้องประสบกับโรคร้ายอันน่ากลัวที่เกิดขึ้นนั่นเองนั่นก็คือ backward flow gullet flame เนื่องจากการที่มีน้ำย่อยไหลย้อนกลับไปที่ทางเดินอาหารทำให้ทางเดินอาหารเกิดอาการอักเสบเป็นเหตุให้มานพรู้สึกว่าหน้าอกร้อนเผาขึ้น ถ้าหากเขาปรับปรุงวิธีการรับประทานอาหารและลักษณะนิสัยในชีวิตประจำวันซะตั้งแต่แรกก็คงจะไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงนี้ขึ้น แต่เนื่องจากเขายังคงปฏิบัติเช่นเดิมเรื่อยมาทำให้น้ำย่อยที่ไหลย้อนกลับขึ้นมายังทางเดินอาหารมีมากขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้เกิดโรคร้ายซะแล้วนั่นก็คือโรคมะเร็งทางเดินอาหารที่ทางเดินอาหารเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติโดยมีเนื้องอกเกิดขึ้นเหมือนกับเนื้อเยื่อในช่องท้องนั่นเอง เราเรียกอาการนี้ว่าโรคมะเร็งทางเดินอาหารซึ่งที่จริงแล้วอาการนี้ถือเป็นอาการที่เกิดก่อนโรคมะเร็งนั่นเอง กรณีของมานพนั้นได้เริ่มจากการเป็นโรคมะเร็งทางเดินอาหารจนพัฒนาเป็นมะเร็งร้ายแรงไปซะแล้ว สัญญาณที่บ่งบอกก็คือความรู้สึกที่แน่นหน้าอกหลังจากกลืนอาหารลงไป ทางเดินอาหารจะมีลักษณะแคบลงเนื่องจากการขยายตัวของเนื้อมะเร็งทำให้อาหารที่รับประทานเข้าไปผ่านลงมาได้ยากขึ้น และในขณะที่เขามีนัดดูตัวเจ้าสาวนั้น เขาได้รับประทานอาหารในปริมาณมากอย่างรวดเร็วทำให้อาหารเหล่านั้นเข้าไปอุดอยู่ที่ทางเดินอาหารและฝังแน่นไปถึงหลอดลมอีกด้วย ทำให้เขาไม่สามารถหายใจได้นั่นเอง คุณ เคยเรอหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จหรือไม่ คุณเคยรู้สึกหน้าอกร้อนเผาบ้างหรือไม่ คุณ เอนตัวนอนลงทันทีหลังจากรับประทานอาหารเสร็จหรือไม่ หากปล่อยทิ้งไว้แบบนี้คุณ อาจเป็นผู้โชคร้ายคนต่อไปก็ได้